สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอน ภาษา VB นะครับ Visual Studio นะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ โดยในคลิปนี้ครับเราจะมาเริ่ม สอนพื้นฐานในการทำ เครื่องมือนะครับ ที่ชื่อว่า Listbox นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต้นนะครับ ก็คือ เริ่มต้นสอนของตัว Listbox นะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นๆต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอา Listbox เนี่ยมาทำงานคู่กับเครื่องมือตัวอื่นนะครับ ว่าทำงานอะไรได้บ้างครับ แต่โดยคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนพื้นฐานก่อน ว่า Listbox คืออะไรแล้วก็ปรับแต่งอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ตัว Listbox เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เลือกนะครับ หลายๆเลือกตัวเลือกได้ตัวเดียวนะครับ แต่มีให้เลือกเยอะนะครับ โดยโชว์ทั้งหมดเลย นะครับ ลองรันโปรแกรมดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้ครับ ไหลลงมานะครับ แล้วแต่เราจะใส่เยอะขนาดไหนไป วิธีการใส่นะครับ เราก็กดที่ปุ่ม list box task นะครับ ข้างบน ตัว task bar นะครับ ตัว task แล้วก็ edit item นะครับ วิธีการใส่เนี่ย เราก็ใส่ทีละ บรรทัดนะครับ เช่น เราใส่ชื่ออาหารนะครับ ชื่อผลไม้แล้วกัน มะม่วงนะครับ เงาะ ทุเรียนแบบนี้ครับ แล้วก็กดโอเค ก็ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวลองรันโปรแกรมดู เห็นไหมครับ ก็จะมีให้เราเลือกครับทีละอันนะครับ นี่คือตัว list box ในตัว list box เองเนี่ยก็มี property นะครับ ให้เราเลือกใช้เยอะมากมายนะครับ ก็ตั้งแต่สี เส้นขอบนะครับ cursor ฟอนต์อะไรต่างๆนะครับ ก็เหมือนมาตรฐานทั่วไปนะครับ คราวนี้เราไปที่ฟอนต์นะครับ เราไปเปลี่ยนฟอนต์สักหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ตรงเสริมมันเล็กเกินไปด้วยนะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมานะครับ ก็จะมี เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกใช้เครื่องมือนะครับ ว่าแบบไหนครับ นะครับอย่างเช่นอันนี้ ไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้ครับ ให้มีเราเลือกใช้ ก็ลองดูนะครับลองเล่นดูเพราะเครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนตัวอื่น ถ้าเราไม่ add นะครับ จากตัว list box task นะครับ เราไม่ add จากทางนี้นะครับ ลบทิ้งไป เราก็สามารถ add จาก form load ได้นะครับ เนี่ย คลิกไปที่ form load เห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปครับ list box 1 dot item มี s ด้วยนะครับ แล้วก็ add นะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ฟันหนู2อันนะครับ นี่ครับ มะม่วง นี่ครับ เราจะ add แบบนี้ก็ได้นะครับ เงาะนะครับ แล้วก็ ทุเรียนนะครับ เราจะ add แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอง run ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับ หรือจะสร้างเป็นฟังก์ชันก็ได้นะครับสร้างเป็นฟังก์ชัน ก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ ข้างนอก private นะครับ เป็น public ขึ้นมานะครับ sub นะครับ public sub แล้วก็ F1 แล้วกันนะครับ enter ลงมา เสร็จแล้วก็เอา list box ต่างๆ ที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับ เอามาวางใส่แทน เนี่ยเป็นฟังก์ชันขึ้นมา ตรง form load ตรงนี้ใช่ไหมครับ เลือกฟังก์ชัน F1 เข้ามานะครับ ใส่ F1 แบบนี้นะครับ ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเหมือนกัน เวลาเราจะทำเราก็มาทำเพิ่มตรงนี้ได้เลย นะครับเราก็มาเพิ่ม นี่ครับ ใส่เพิ่มลงไป แล้วก็ รันดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมา ก็ เราก็อธิบายพื้นฐานในการทำ list box เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ เราก็จะมาเอา list box เนี่ยมาทำงานประสานนะครับ มาผนึกกันนะครับกับตัว toolbox ตัวอื่นๆนะครับ